สวัสดีครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่อง อดีตผ่านไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้ จะเลือกตามหาความยุติธรรม หรือเลือกที่จะให้อภัย ใน สิ่งที่เรียกว่าอดีตเนี่ย ก็คือเราเรียกตามไทม์ไลน์ของเวลานะครับ ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งตรงที่ สิ่งที่มันเกิดในอดีตเนี่ย เราอ้างอิงจากเอกสารและความทรงจำ ของตัวเราเป็นหลัก เราเริ่มจากความทรงจำในชาติปัจจุบันก่อนนะครับ เรื่องเมื่อวาน เรื่องเมื่อเดือนที่แล้ว เรื่องเมื่อปีที่แล้ว โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ความจำ แต่เราก็รู้ว่ามันมีความ error ได้ใช่ไหม มันก็จะมีความจำผิดได้ เราก็มักจะมีเอกสารประกอบว่าเราจดอะไรไว้ มีภาพถ่าย มีหลักฐานอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือพูดถึง สิ่งที่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งสำหรับ ส่วนของสมองที่เรียกว่าความจำที่ผิดเพี้ยนหรือว่า ความหายไป ของความทรงจำ สิ่งที่ทำไปนานๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กหรือว่าตอนผู้ใหญ่ก็แล้วแต่ ในบางเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนักเนี่ยเพราะมันจะเป็นเรื่องทั่วๆไป เราก็ไม่ได้จำรายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าสมองมันก็จะลบออกไป อันนั้นก็คือเราจำไม่ได้ กับอีกแบบนึงก็คือเราจำผิดอาจจะเป็นเรื่องของความป่วยไข้เรื่องของการ ใช้ยาบางอย่างหรือว่าความเสื่อมของเซลล์สมองเองที่ทำให้เราจำ เนื้อหาตรงนั้นผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงไปอีก นะครับ เอาส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงก่อนนะครับสมมุติว่าสิ่งที่เราจำได้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะว่ามันเกิดแบบนี้แบบนี้ ครับ ผลลัพธ์ของอดีตที่มันเกิดไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ว่าเราจะจำข้อเท็จจริงทั้งหมดได้นะครับนั่นก็คือเรื่องหนึ่ง ทีนี้ถ้า สิ่งที่เราจำได้หรือว่าสิ่งที่หลักฐานบันทึกไว้เนี่ย มันผิดเพี้ยนล่ะ เพราะว่าหลายครั้งของอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าอันนี้เอาหลักจาก ประวัติศาสตร์ที่เขาใช้บันทึกเนาะ เขาก็จะบันทึกจากเรื่องเล่าบันทึกจาก โบราณวัตถุโบราณสถานต่างๆว่ามันน่าจะมีอย่างนู้นอย่างนี้มันก็เป็นน่าจะใช่ไหม ในเชิงเหตุผลหรือว่าในเชิง วัตถุเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นจินตนาการหรือว่า เป็นการคาดการณ์ของนักโบราณคดีหรือว่าคนที่อยู่แถวนั้นหรือว่าของชาวบ้าน ลักษณะเป็นเรื่องเล่าตำนานอะไรก็ว่าไป อันนั้นก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่เราก็โตมากับเรื่องแบบนี้นะครับทีนี้กลุ่มเนี่ย ฝึกสมาธิในแนวทางของผู้สร้างนะครับเมื่อฝึกเนี่ยสมาธิในแนวทางนี้เนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คืออภิญญา การ เพิ่มศักยภาพขึ้นมาของ ตัวจักระนะครับ แล้วส่วนของ จักระ6หรือว่าตาที่3เนี่ยมันก็ทำงาน ระดับจิตที่สูงขึ้นนะครับ กำลังสมาธิที่มากขึ้นนะมันทำให้เราเห็น หรือเรียกว่าได้อภิญญาหรือว่าได้ตาสามในการมอง เข้าไปสู่อดีตนะครับเข้าไปสู่บางสถานการณ์แล้วมันก็มี ข้อมูลที่เป็นภาพเข้ามานะครับ เมื่อดูลึกลงไปมันก็เป็นข้อมูล ที่ดูมีรายละเอียดนะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมนะ เราดูคนเดียวเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจ เรากับแอดมินกับน้องๆที่เรียนหลายคนก็บางครั้งก็ดูร่วมกันในเชิงสถานการณ์นั้นว่าคุณเห็นอะไร นะ แต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าคุณเห็นอะไรเนี่ย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า มันก็เกิดไปแล้วนะครับ เมื่อมีข้อมูลเข้ามามันก็เป็นปกติของการทำงานของสมองนะครับตอนที่มันไม่มีข้อมูลสมองมันก็จะนิ่งๆใช่ไหม พอเรามีข้อมูลเข้ามาทีนี้ ข้อมูลที่มันเกิดเนี่ยถามว่ามันเป็นอดีตนะครับไม่ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นข้อมูลจริง หรือข้อมูลหลอกเนี่ยมันก็เป็นอดีตนะครับสิ่งที่เราจะรับมือกับ อดีตเนี่ย เราต้อง เรียกว่าอะไรเราต้อง ไม่หลงไป ต่อ ผลได้ผลเสียที่มันนำมาสู่ปัจจุบันนะครับ คือข้อมูลจากอดีตมันเกี่ยวพันกับตัวเราเมื่อมันเกี่ยวพันกับตัวเราแม้ว่ามันจะเป็นตัวเราในอดีต แต่ ความปรุงแต่งของจิตเนี่ยของอัตตาที่มันมีอยู่เนี่ย เรื่องที่ดี เราก็อยากได้นะ เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่แย่เราก็อยากจะปัดออกไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะยอมรับว่ามัน เกิดขึ้น มันเป็นธรรมชาติของอัตตามันเป็นธรรมชาติของความชอบและความไม่ชอบซึ่ง มันอยู่กับเราครับ กระบวนการ หลายครั้งเนี่ยของการเห็นแล้วก็มีการปฏิเสธเนี่ยก็เกิดขึ้นกับหลายคนนะ หรือแม้แต่ตัวผมเองในหลายเรื่องเนี่ยมันก็ยากจะยอมรับเพราะว่า มันจะเป็นเรื่องเล่าซะในตอนแรกก็คือ แม้ว่าเราจะเห็นบางส่วน แต่ว่าความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่มันจะยืนยันเนี่ยเรามักจะถูกดึงกลับมา สู่คลื่นสมองแอลฟาก็คือว่ามันไม่มีหลักฐาน มันก็เป็นแค่ความปรุงแต่งของจิตมันก็เป็นแค่ความคิด บางอย่างหรือแม้แต่อาจจะเป็นความฝันหรือว่าเป็นการชักนำ ของ สนามพลังงาน ของคนที่นั่งสมาธิร่วมกันคือมันเหมือนกับ เรื่องลักษณะนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นปกติได้นะในเชิงของการนั่งคุยกันแล้วมันมีข้อคิดต่างๆแล้วมันก็เกิดเหมือนกับการ อะไรการปฏิสัมพันธ์จะใช้คำว่าอะไรมันเป็นการเหมือนกับ ภาพมันเหมือนกับการผสม อันนั้นเติมอันนี้ลงมาคราวนี้เติมอันนี้ลงมาบทสรุปของเรื่องราวเนี่ยบางครั้งมันออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งได้ ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากจะ เราไม่ได้ตั้งหลักแบบนั้นก่อนเช่นเหมือนว่า รวมกันหลายคนในหมู่เพื่อนว่าจะกินอะไรดีนะทุกคนก็มี เรื่องหรือว่ามีร้านอาหารที่อยากจะกินใช่ไหม แต่บทสรุปมันอาจจะไม่ใช่สักร้านหนึ่งที่เสนอมาก็ได้ นั่นก็คือลักษณะของข้อมูลซึ่ง มันเกิดขึ้น ในการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับแต่ถ้าเราเลือก ดูอดีตหรือว่า จำ ในส่วนของอดีตของเราอยู่คนเดียวเนี่ย ตั้งต้นก่อนนะครับอันนี้เรามองถึงคนเดียวก่อนเนาะ กลับมาตรงที่ว่า หนึ่งก็คือว่าถ้าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงนะเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์จำนวนมากหรือแม้แต่อภิญญาของเรา ซึ่งเราเข้าไปดูหลายรอบมากแล้วมันก็ยังคงภาพแบบนั้นไว้นะ ว่าเรื่องนี้ค่อนข้าง จะจริงหรือว่าจะจริง 100% ก็ได้ กลับมาที่ ความจริงอีกด้านหนึ่งก็คือว่าเรื่องนั้นเป็นอดีตมันผ่านไปแล้ว ไม่ว่ามันจะจริง ระดับไหนเนี่ยหนึ่งมันผ่านไปแล้วมันไม่ใช่ปัจจุบัน นะครับ ความยึดโยงต่อพลังงานที่เหลืออยู่หรือว่า ส่วนได้ส่วนเสียที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยแล้วมันส่งผลตามมาเป็นปัจจุบันเนี่ย มันก็มีอยู่แต่มันไม่ ได้มากมายขนาดที่ว่าเราไม่สามารถจะรับมือกับปัจจุบันได้ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผู้สร้างใช้คำว่าเวลา นะครับ ถ้าเราต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำในครั้งเดียวเนี่ย ตัวกายสังขารที่เป็นกายเนื้อเนี่ยมันจะรับไม่ไหว ถ้าคุณเคยฆ่าคุณจะถูกฆ่าคืนใช่ไหม ถ้าคุณเคยช่วยคนคุณจะต้องได้ทรัพย์สินได้ ได้ปัจจัยต่างๆลักษณะของการที่มันตอบโต้กันทันทีทันใดแบบที่เราคิด ในเชิงของแอลฟาเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแบบนั้น มันจะไม่ใช่สิ่งที่สัญชาตญาณ ตอบสนอง หรือว่าตรรกะทั่วๆไปที่มนุษย์มีอยู่ก็คือตาต่อตาฟันต่อฟัน ทำอะไรต้องได้รับผลแบบนั้น มันจะไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งเดียว เมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความยาวนานในการ ที่เรารู้สึกว่าเรารับสภาวะบางอย่าง อยู่ หลายสิบปี ทำไมมันถึงไม่รอดพ้นจากความไม่พอใจเหล่านี้ทำไมมันถึงไม่รอดพ้นจากความยากลำบากเหล่านี้ อะไรเป็นสาเหตุอะไรเป็นเบื้องหลังถึงความทุกข์ อันนั้นก็จะเป็นตรรกะของเบต้ากับแอลฟาที่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยใช้ แต่สิ่งซึ่ง ผู้สร้าง พูดถึงนะหรือศาสดาของศาสนาหลายคนพูดถึงรวมทั้ง ศาสนาพุทธที่พูดถึงด้วยนะครับผู้สร้างพูดถึงกฎของ เหตุและผลนะครับทุกการกระทำมันจะมีพลังงานตกค้าง พลังงานที่ตกค้างมันก็จะติดตามมาเหมือนกับทางศาสนาพุทธที่เรียกว่ากฎแห่งกรรม ความยาวนานของพลังงานที่พุ่งเข้ามาหาเราเนี่ย มันขึ้นกับระดับอัตตาของเรา นะครับเพราะว่าเมื่อเราในปัจจุบันเนี่ย เพ่งสิ่งที่มันพอใจและไม่พอใจ จิตเราเนี่ยก็จะตามหา หนทางในการแก้ไขนะเป็นปกติ เพียงแต่ว่า ไอ้หนทางในการแก้ไขเนี่ยเราไม่มีใครเข้าใจได้ง่ายๆนะว่าในม่านมายาเนี่ย ตัวเราเองที่เป็นอัตตาที่พุ่งเข้าไปในการที่จะ หาความพอใจแล้วละทิ้งความไม่พอใจเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาด้วย ครับ กว่าจะไปถึงจุดที่เจอคำสอนหรือเจอผู้ชี้ทางหรือเจอผู้นำทางว่า กระบวนการในการที่จะแก้ไขความทุกข์และความสุขเนี่ย ไม่ใช่การเข้าไปแก้ไขสาเหตุเพื่อจะลบล้างการกระทำหรือลบล้างผลตรงนั้น เช่นทำไม่ดีมาก็ทำดีชดเชยใช่ไหมเคยรู้สึกเสียเปรียบ ก็มีความรู้สึกว่าจะต้องได้คืน มันเป็น กระบวนการคิดแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ แต่สิ่งซึ่งมันเป็นหนทางจริงๆกลับกลายเป็นเรื่องของ การวางอัตตาลงนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นส่วนที่เราเคยเสียเปรียบ นะครับ ให้ใช้การให้อภัย เป็นตัวลบล้าง ความเสียเปรียบตรงนั้นคือเราไม่ได้คิดจะ เอาคืน นะฮะ เราให้ไปแล้วนะครับมันจะเหมือนกับ อีกพลังงานหนึ่งก็คือ รักไร้เงื่อนไข นะครับ รักไร้เงื่อนไขเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นของจักรวาลนะครับ ในจักรวาลที่มีการสร้างดวงดาวสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ย มันเป็นการให้พลังงานออกมาอย่างเดียวโดยไม่ได้เรียกคืนนะครับ ส่วนการทำลายหรือการสูญสลายเนี่ยมันเป็นสภาวะ ที่มันเกิดขึ้น จากตัวพลังงาน ที่มันไปถึงจุดหนึ่งของกฎของการทำลายนะครับ หรือว่าทางเชิงพระพุทธเจ้าก็คือกฎของอนิจจัง นะครับ แต่ว่าตัวตั้งต้นของการมีอยู่ของการสร้างทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความรักไร้เงื่อนไข คือให้ทรัพยากรทั้งหมดมาในการสร้างนะครับ แต่ในกระบวนการของการสร้างเนี่ยเมื่อมันมีการสร้างแล้วมันก็จะมีการคงอยู่มันจะคงอยู่ได้ระดับหนึ่งแล้วสุดท้ายมันก็จะเกิดการทำลาย อันนั้นมันเป็นคนละส่วนกัน แต่เมื่อทำลายไปแล้วเนี่ยพลังงานที่หลงเหลืออยู่เนี่ยก็ยังมีการให้พลังงานเพิ่มเข้ามาอยู่เสมอ ส่วนที่มันเป็นข้อปลีกย่อยหรือข้อตกค้างก็คือว่า เรา ติดอยู่กับ ความไม่พอใจของตัวเอง ความไม่พอใจที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วเราก็ตามหาคำตอบว่า ความไม่พอใจตรงนี้มันจะลบล้าง หรือว่าโดนชดใช้ ได้แบบใด นะครับ ในหลายๆเหตุการณ์เนี่ย เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้น แบบเข้าใจได้นะในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อกฎกติกาหรือว่ากฎหมายมันเข้มงวดมากนะครับ โทษสูงสุดของการลงโทษก็คือประหารชีวิตนะครับ แต่เมื่อประหารชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันยังไม่จบ ก็ขยายเป็นว่าประหาร7ชั่วโคตรประหาร9ชั่วโคตรหรือว่าประหารยกตระกูล นะ เพื่อความสงบราบคาบ ของการปกครองนะครับมันไม่ใช่เพื่อความถูกต้องนะแต่ว่าเพื่อความสงบ งั้น การที่ทำให้ ข้อขัดแย้งมันหายไปมันก็จะได้ความสงบ แต่ว่า วิธีการมันผิด เมื่อเราเลือก กฎหมายหรือว่าการจัดการในการฆ่านะครับในการฆ่าในการลงโทษ ในการยึดทรัพย์ที่มันรุนแรงเกินไปเกินกว่าความเป็นจริง แล้วมันลามปามไปสู่คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เมื่อเขาไม่เกี่ยวข้องมันก็มีแรงต้านออกมาเมื่อเขาไม่สามารถทำอะไรได้ในชาตินี้นะครับผลสะท้อนหรือ ผลที่มันเก็บกักอยู่เนี่ย มันก็จะวิ่งตามมาหาคนที่สั่งการคนที่ลงมือ เพียงแต่ว่า ไอ้การที่มันวิ่งมาหาเนี่ยอย่างที่บอกผู้สร้างตั้งไว้เนี่ยมันมีเวลา จะไม่ได้พุ่งมาหาเราทันทีทันใดแบบทั้งหมดในครั้งเดียว นะครับ กระบวนการในการรับมือเรื่องพวกนี้ มันเป็นการโดนเหมือนกับโดนสถานการณ์บังคับให้เรายกระดับจิต ว่าเราจะเลือก ตามหาอดีต ในเชิงตามหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับฉัน แล้วถ้าเราตามหาอดีตแล้ว เรา มั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำจริงๆ 100% สิ่งที่ตามมามักจะเป็นความสิ้นหวัง เพราะว่าหลายๆครั้งของกรรมที่เคยก่อเนี่ยมันใหญ่มาก ถ้าไม่มีระบบในการวางอัตตาลง ไม่มี หลักยึดหรือไม่มี mindset ที่มันจะมองเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด มองเรื่องวัฏสงสารมองเรื่อง การชดใช้ชดเชยกันยังไงเนี่ย เราจะมองทุกอย่างเป็น เหตุผลในเชิง กายภาพวัตถุเราจะมองพลังงานตรงนี้เป็นเหมือนรูปแบบหนึ่งของพลังงานทั่วๆไปแบบไฟฟ้าแบบอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเคยฆ่าไป100 คนเราก็จะต้องโดนฆ่า100 ครั้ง ตรรกะเหตุผลที่โดนขึ้นเข้ามามันเป็นความปรุงแต่ง มันเป็นความปรุงแต่งที่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะเกิดแบบไหนก็ยังไม่มีใครรู้ ครับ แล้วทำให้เราสูญเสียปัจจุบันไปอย่างยิ่ง การ เจออดีตที่มันหนัก มันจะทำให้เรา รู้สึกว่าการแก้ไขปัจจุบันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย แล้วเมื่อพอแก้ไขปัจจุบันเป็นไปไม่ได้เลยก็กลายว่าเรา เลิกที่จะพยายาม ทำปัจจุบันให้มันเป็นปกติ เรื่อง อดีตชาติเนี่ยมันอาจจะไกลไป นะครับ แต่ว่าเรื่องในปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ ติดค้างในใจนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพวกผมเนี่ยมันมีเรื่องของเมืองจีนอยู่ นะครับทีนี้ตอนที่เป็นเมืองจีนเนี่ยเอาเรื่องเดียวก็พอเนาะ เรื่องที่เขามีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแล้วก็ ใช้กติกาหนึ่งนะครับก็คือ การแต่งกายว่าบังคับให้ทุกคนเนี่ย ต้องไว้เปีย นะ ก็คือถือว่าเป็น คนในปกครองก็คือคนที่ไว้เปียเนี่ยก็จะเป็น ชนเผ่าที่อยู่หรือว่าเป็นประชาชนที่อยู่ในเมืองในเขตปกครองของเขาจีนมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นมันเขตที่เป็นทะเลทรายเขตที่เป็น เกาะแก่งต่างๆเนี่ยคนพวกนั้นเขาก็ไม่ได้ยอมรับรัฐบาลกลางใช่ไหม เมื่อมันไปถึงจุดของความขัดแย้งจุดหนึ่งก็คือคนที่ไม่ไว้เปียเนี่ยก็คือพวกกบฏ นะถือว่าพวกต่อต้านรัฐบาลโทษก็คือประหาร ซึ่ง การ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันก็ดูง่ายแล้วก็ดูชัดเจนแล้วก็จะไม่สอบสวนแล้วเพราะถ้าไม่มีเปียก็คือกบฏมีก็คือโทษก็คือตายก็คือฆ่าได้เลย เมื่อมันไปถึงจุดที่กฎหมายมัน ไม่สอบสวนแล้วนะ ความขัดแย้งนี้มันก็นำไปสู่ การ สร้างกับดักหรือว่า สร้างอะไรเนี่ย ปิดทางถอยก็ว่าหลายคนที่มาฟังก็โดนจับตัดเปียไป นะ คุณมาฟังเขาคุยแล้วเขาจับเราตัดเปียเท่ากับว่าเรากลายเป็นพวกเขาไปโดยปริยาย เมื่อโดนไปแล้วความกลัวความวิตกกังวลมันก็สูง พอสูงมันก็เลย เหมือนกระตกกระไดพลอยโจรเลยตามเลยไปอยู่ข้างของพวกต่อต้านรัฐบาลอะไรแบบนี้ ทั้งที่ว่า ถ้ามันมีสติถ้ามันมีทางเลือก มันก็คงต้องละทิ้งทุกอย่าง เพราะว่ากฎหมายมันมีอยู่ เมื่อเราโดนหลอกหรือโดนตัดเปียไปแล้วเนี่ย ก็คงต้องทำอย่างอื่นก็คืออาจจะต้องทิ้ง บ้านที่อยู่ไปเลย แต่ว่านั่นคือการเลือกรักษาชีวิตแต่ว่า ในเหตุการณ์ต่างๆนี่มันเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ การที่เรานำไปตัวเองไปสู่จุดที่มันถึงความขัดแย้งและจุดสุดท้ายที่มันมีการโดนตัดเปียเนี่ย มันไม่ใช่ เกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้ง เหมือนเรา ขับรถลงไปบนถนนนะครับแล้วเราก็ คิดว่าเราไม่ประมาทแล้วเนี่ย แต่ว่าถนนบางเส้นเนี่ยมันก็ มีสถานการณ์ที่มันวุ่นวายอยู่ เราก็อาจจะเจอปัญหาตรงนั้น คือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นวายเนี่ยโอกาสที่จะ ไม่ติดผลกระทบเนี่ยมันยาก แต่เมื่อเกี่ยวไปแล้วเนี่ย แล้วมันเกิดเรื่องไปแล้วซึ่งเป็นอดีตเนี่ยก็มาดูกันว่าเราทำอะไรได้ โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไปสุดทางหมดเพราะว่า เมื่อตั้งต้นจากการที่ไม่มี mindset เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย การกระทำทั้งหลายเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยอุดมการณ์มันจะเต็มไปด้วยเหตุผล มันจะมีความมุ่งมั่นอะไรบางอย่างแล้วก็ ความต้องการรอดูผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย มันเป็นความคาดหวัง เพราะว่าเมื่อเราทำอะไร จำนวนหนึ่งเนี่ยทำด้วยใช้เวลาไปอาจจะหลายเดือนหลายปีเนี่ย การทิ้งพฤติกรรมนั้นลงมาเฉยๆมันจะกลายเป็นความต่อต้านในใจมันเรากลายเป็นเสพติดพฤติกรรม โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำมันต่อไปจนกว่าผลลัพธ์มันจะเกิด ผลลัพธ์มันเกิดก็คืออย่างเรื่องของเมืองจีนเนี่ยก็คือจบกันที่แพ้ชนะใช่ไหมคนแพ้ก็ต้องอพยพหนีออกจากเมืองไปอยู่ไต้หวันออกมา ทางเอเชียตะวันออกเนี่ยลงมาทางใต้ก็ตั้งหลายหลายคนล่องเรือลงมาเลย คืออยู่ไม่ได้แล้วอยู่ก็คือตาย ก็คือแบบนั้น แต่ตราบที่มันยังไม่จบเนี่ยทุกคนก็ยังเดินหน้าอยู่เพราะว่า ตรรกะมันเป็นตรรกะของแพ้ชนะ ส่วนตรรกะของการให้อภัยแล้วหลีกออกมาเนี่ยมันเป็นตรรกะของการยอมแพ้ ในระดับจิตที่อยู่ในคลื่นสมองแอลฟาเนี่ย การถอยก็คือการแพ้ แต่ถ้าคลื่นสมองคุณเข้าไปถึงเทต้ากับเดลต้าเนี่ย การถอยไม่ใช่การแพ้ มันมีรายละเอียดที่แตกต่างไป ลักษณะของการกระทำที่เป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันแบบนั้น นะครับ หัวข้อวันนี้ ก็คือว่า เราทุกคนมีอดีตนะครับและอดีตเปลี่ยนแปลงไม่ได้การรับมือกับอดีตเนี่ย แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือสามารถพิสูจน์ได้ด้วยเรื่องบางเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารหรือว่าเรื่องของอภิญญา ว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ ในการเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราก็เห็นแค่ชาติชาติเดียวเราไม่ได้เห็นไกลกว่า ชาติที่มันเกิดเรื่องนั่นก็แบบหนึ่งแต่การจะปลด ทุกชาติพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้ มันตั้งต้นจากปัจจุบันก่อนว่าเรา มีสติที่จะพูดกับตัวเองหรือว่ามีตัวรู้ที่จะเตือนตัวเองระดับไหนว่า ปัจจุบันคือสิ่งที่ ดำรงอยู่ อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ความพอใจและไม่พอใจในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากการที่เรามีอัตตา อัตตามันมีอยู่แล้วส่วนการที่จะ แก้ไขสถานการณ์เนี่ย มันไม่ใช่เหตุใดเหตุหนึ่งเหตุเดียว ที่มันจะสร้างความสบายใจ ขึ้น มาทดแทนได้นะครับ มันมีหลายเรื่องที่เราเร่งกระบวนการ เพราะว่า เราจะเกิดการใช้เหตุผลแบบอัลฟานะครับ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฝึกสมาธินะแล้วเพื่อจะดำรงจิตให้เข้าไปสู่คลื่นสมองที่มันลึกขึ้น เมื่อเราตกอยู่กับอัลฟามากๆเนี่ย ความปรุงแต่งของจิตเนี่ยมันจะวน นะครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่า เรื่องพวกนี้ต้องแก้ไขนะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ต้องแก้ไขเพราะว่า ถ้ามันเป็นความถูกต้องเนี่ยเราจะไม่มาเกิด ไม่งั้นพลังงานที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ย มันเป็นความตกค้างอยู่จำนวนหนึ่งจริง แต่สิ่งที่มันส่งผลมาถึงเราณวันนี้มันไม่ได้มาทีเดียวทั้งก้อน การเข้าไปดูอดีตโดยไม่มี mindset ที่ถูกต้อง มันจะกลายเป็นปมปัญหาในใจ นะครับ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีตัวแปรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเราไม่ได้ทำแต่เรื่องผิด เราก็มีเรื่องถูก บุญและบาปหรือว่า บวกและลบที่เราทำเนี่ยมันจะดึงกันไปดึงกันมาอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าสติในปัจจุบันแล้วก็กำลังจิตในปัจจุบันที่จะเห็นความจริงของการไม่ได้มีอยู่ของอัตตาแต่ว่าเป็นเพียงความปรุงแต่ง ของอารมณ์แล้วก็ข้อมูลเหตุผลที่มันเคยเกิดขึ้นและผ่านมาแล้ว แล้วพยายามสร้างเส้นทางอนาคตให้เรา รู้สึกว่ามันเป็นมุมอับของชีวิต นะครับ เรื่องแบบนี้ มันต้องค่อยๆใช้เวลาจริงๆผู้สร้างไม่ได้เร่งใคร นะครับ แล้วก็ การทบทวนตรงนี้มันไม่ใช่การใช้เหตุผลทั้งหมด แต่ว่ามันเป็นการใช้สติกับตัวรู้ในคลื่นสมองเดลต้าโดยที่เราไม่ได้หลับ ในเบื้องต้นนะ แล้วก็หัวข้อหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือว่า ความยุติธรรมเนี่ยมันจะตอบสนองด้วยตาต่อตาฟันต่อฟัน ส่วนการให้อภัยเนี่ยมันจะกลับเข้าไปสู่ในโหมดของพลังงานในลักษณะของ หลักไร้เงื่อนไขกลับไปสู่จุดของ พลังงานตั้งต้นในการสร้างจักรวาล คือทุกคนมีเหลือเฟือในการใช้ แต่เรารู้สึกว่าเราขาดแคลนแล้วเรารู้สึกว่าเราโดนแย่งไป เรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบเรารู้สึกว่าเรา ถูกทำร้ายอะไรแบบนี้ จริงๆก็คือมันเป็นส่วนของอัตตาที่มันมีอยู่ แล้วเมื่อ คุณ เริ่มเห็นแล้วคุณเริ่มให้อภัยได้มันจะนำไป สู่อีกระดับหนึ่งของความคิดนะครับอีกระดับหนึ่งของจิตใจ มันไม่ได้ง่ายในการที่จะทำเรื่องใหญ่ๆก่อนแต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ ถ้าเริ่มลองทำดูเริ่มเข้าใจความปรุงแต่งของจิตเริ่มเข้าใจ กลไกการทำงานของอัตตาเนี่ย มันจะไม่เหวี่ยงไปแรงแบบเดิมนะครับ ในบทหนึ่งของอภิปรัชญาเราพูดถึงลูกตุ้มโมเมนตัม นะครับ หรือลูกตุ้มเพนดูลัมของนาฬิกาก็ได้มันจะมีเหวี่ยงไปทางซ้ายเหวี่ยงไปทางขวา เมื่อมันขึ้นไปสูงมากมันลงมามันก็จะเหวี่ยงอีกข้างนึงไปไกลมากถ้าเราปล่อยตามยถากรรมปล่อยตามความปรุงแต่งของจิตเนี่ย แรงเหวี่ยงมันก็จะเหวี่ยงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เหวี่ยงไปไกล แต่สติกับตัวรู้เป็นตัวดึงไม่ให้มันไปไกลแบบนั้น แล้วมันไม่ไปไกลแบบนั้นก็เพราะเรายอมถอย เรายอมหยุด ในบางเรื่องในบางความคิด เพราะว่าการปรุงแต่งในสิ่งที่ มันไม่เกิดประโยชน์เนี่ยมันก็เป็นการสร้างพลังงานลบ เราก็ใช้พื้นที่สมองไปกับเรื่องที่ไม่มีคำตอบ นะครับมันก็เป็นการ ใช้พลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อไม่ได้ใช้พลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์เนี่ยมันจะเหลือพื้นที่สำหรับสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นช่องทางในการแก้ไขมันจะเข้ามา มันเป็นวิถีของธรรมชาติมันเป็นวิถีของมันแบบนั้น นะครับ แต่ว่าการจะผ่านไปสู่การละอัตตาได้เนี่ยมันก็ต้องเจออัตตาเจอเงาของตัวเองอยู่พักหนึ่ง เราก็เห็นรูปแบบของการทำงานแล้วก็ยกระดับจิตขึ้นมาเพิ่ม ความยาวของการที่มี คลื่นสมองที่มันอยู่ในเทต้ากับเดลต้านะครับ หัวข้อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ